ยืนกันครับ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเราเราดันกั้นเกร็งนะครับ มันจะปวดนะครับ บางครั้งเหมือนเนื้อปั้นเหมือนเนื้อจะฉีกนะครับ เหมือนเนื้อจะฉีกเหมือนเนื้อจะผลินะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อนะครับ <coughs> ฉะนั้นแล้วท่านเล่นต่อไปนะครับ เวลาเล่น ทำเท่าที่เราทำได้จำไว้อย่างเลยนะครับ อย่าฝืนนะครับ ถ้าฝืนแล้วเราเหนื่อยมากๆ ไม่ดี ถ้ารู้สึกเหนื่อยหยุดพักแล้วต่อยกหนึ่งทันทันทีเลยครับหยุดพักก่อนนะครับหยุดพักวอร์มร่างกายผาย